การเกิดแก่เจ็บตายในชีวิต ฟ้าลิขิตบุญบันดาลผ่านส่งผล เราเยี่ยมโลกสร้างความดีสีแห่งตน ประเสริฐล้นตามรอยบาทพระศาสดา แล้ววันหนึ่งต้องลาลับดับสังขาร เป็นเถ้าถ่านธุลีดินสิ้นมังสา เหลือไว้เพียงคุณความดีที่ทำมา ประดับไว้ในโลกานิรันดร ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นางสาวรุ่งนภาดีมี ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลาหก จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกาย ของนางสาวรุ่งนภาดีมี จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้นก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของนางสาวรุ่งนภาดีมี ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนสิบชุดแล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ผ้าในชุดที่หนึ่งครับจะขอเรียนเชิญคุณบุญชูเชื้อใหญ่ คุณพ่อพยนต์และคุณอายุธมีประการ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ พระประหลัดสมบัติสมจิตโตผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณอาพยนต์คุณอาพเยานะครับแล้วก็คุณลำยองมีประการ สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณศึกษาดีมี หัวหน้าเจ้าหน้าที่งานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี และคุณรำยองสุขเนตร สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ พระคุณเจ้าหนึ่งรูปได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณธวัชชัยดีมี ประธานบริษัทธวัชชัยการโยธามหาชน และคุณสุชาติดีมี ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณครูธงชัยสารพจน์ วยาวัจกรวัดอุดมรังสีได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
เกี่ยวหมดแล้วพี่ เกี่ยวหมดเลย
ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญเรือโทสุพัฒน์และคุณประเทืองวิทิตยานนท์ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระทองเจือนาถปัญโย ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ ร้อยตำรวจเอก นิพนธ์ และคุณผาสุขประยูรพงศ์ สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสุพจน์สุปัญโย ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ เรือเอกสลันและคุณพยุงกันบัว สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ พระสุรพลสุรพโรได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ อนุกรรมการปกครองเขตหนองแขม ในทีมงานของท่านสกนวรัตน์อยู่บำรุง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านที่เคารพครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ กราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านสกนวรัตน์อยู่บำรุง ก่อนที่สรีระร่างกายที่ไร้ดวงวิญญาณของผู้วายชน จะได้มาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานชาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร จะขอนำเรียนถึงชีวประวัติของผู้วายชนโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ นางสาวรุ่งนภาดีมี นางสาวรุ่งนภาดีมี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บิดาชื่อ พยงดีมี มารดาชื่อวันเพ็ญมีประการ คุณพ่อและคุณแม่มีลูกคนเดียวก็คือนางสาวรุ่งนภาดีมีผู้วายชน นางสาวรุ่งนภาดีมีจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม ได้ได้สมรสกับนายสุรพลพานทอง มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสามคนดังนี้ คนที่หนึ่งนายระพีพัฒน์ พานทอง คนที่สอง เด็กหญิงพรณภาพานทอง และคนที่สามเด็กชายณภัทรพานทอง นางสาวรุ่งนภาดีมี ประกอบอาชีพเป็นพนักงานโรงงานของบริษัท อี แอนด์ วี อุปนิสัยนั้นเป็นคนร่าเริง เข้ากับคนรอบข้างได้ง่าย เป็นคนที่กตัญญูต่อบิดามารดา ประวัติการเจ็บป่วยนั้นได้เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาชัยสอง จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุ โรคแพ้ภูมิตัวเองกำเริบ ที่โรงพยาบาลมหาชัยสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา รวมอายุได้ สามสิบสาม ปี นางสาวรุ่งนภาดีมี ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่นางสาวรุ่งนภาดีมี ได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนางสาวรุ่งนภาดีมี ให้ไปสู่สุขอย่างสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย แม้ลับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์ นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อไว้อาลัยในการจากไปของนางสาวรุ่งนภาดีมีเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสกนวรัตน์อยู่บำรุงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนักพัฒนาท้องถิ่นเจ็ดสมัย คุณเมภริยาและและเด็กชายปวริศอยู่บำรุง ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้นก็ขอให้ท่าน เดินแถวขึ้นทางบันไดด้านข้างทั้งสองข้างแล้วก็วางดอกไม้จันทน์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน เมื่อเสร็จแล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้านะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะ ลูกหลานญาติพี่น้องของนางสาวรุ่งนภาดีมีผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซาก ที่จากไป ครับทางคณะท่านเจ้าภาพ ลูกหลานญาติพี่น้องของนางสาวรุ่งนภาดีมี ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกับท่านสกนวรัตน์อยู่บำรุงและทีมงาน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพนะครับแล้วก็เป็นประธานในการทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชนทางคณะท่านเจ้าภาพ ทุกท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับแล้วก็ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนางสาวรุ่งนภาดีมี ก็หากแม้นว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นเวลาสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนก็ขอประทานอภัยไว้ณที่ด้วย ครับแล้วก็ วันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของนางสาวรุ่งนภาดีมีได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ ครับวันนี้ ทางคณะ ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับแล้วก็ช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพ ของนางสาวรุ่งนภาดีมีเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนนะครับก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกๆท่านนะครับได้มาพร้อมกัน นะครับขึ้นไปด้านบนเพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านนะครับถ้าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลยศตำแหน่ง ได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ก็ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ